ก็สวัสดีทุกคนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วย ผมอยู่กับตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างเจ้าซูเปอร์ Janemba เองนะฮะ โดยผมได้ทำการสุ่มหาพี่แกมาได้แล้วนะครับ ประมาณ เก้าพัน ฮะ แล้วก็คิดว่าจะไม่สุ่มต่อแล้วหมดตูดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาดูความสามารถของพี่แกกันเลยดีกว่าแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะ ในส่วนของแตกเนี่ยผมมีเพียง ห้า ดาวเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ได้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นด้วย ถ้าแตกมันถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ UL เนี่ยหมัดกับบาสเนี่ยถือว่าไม่มีอะไรเลยนะครับในส่วนของหมัดบาสธรรมดานะผมเมื่อทำการโจมตีนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้ติดเลือดไหล แล้วก็มี Blast Armor ให้ด้วยนะครับผมบาสเนี่ยเมื่อทำการยิงไงปุ๊บฝั่งนู้นเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินาทีเลยนะ แล้วก็สามารถทับซ้อนได้แหละผมว่านะ ในส่วนของการ์ดฟ้าครับผมก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปเนาะ damage จะบวกให้การ์ดฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วินาทีเลย ถ้าเกิดว่าโดนเนี่ยฝั่งนู้นโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า วินาที ล็อกการ์ดเขียวฝั่งนู้น สิบ วิแล้วก็ติดเลือดไหลแน่นอนนะครับเพราะ Blast Armor อีกแล้ว ในส่วนของการ์ดเขียวนะครับเรียกหมัดขึ้นมือหนึ่งใบรีคีห้าสิบ damage หมัดแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็ลดเวลาในการสับตัวเองเนี่ยสองวินาทีนะครับเวลา สิบ วินั่นเอง แล้วก็ลดคีฝั่งนู้น ห้าสิบ ทำลาย Dragon Ball ฝั่งนู้นหนึ่งลูก สามารถใช้งานได้ สาม ครั้งนะทำลาย Dragon Ball น่ะมาในส่วน ultimate เลยผม ultimate เนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ nullify พวกเด้งเลือดนั่นเองหรือว่าลบล้างนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าโดนศัตรูนะจะลบคีหกสิบนะครับแล้วก็ติดเลือดไหลอีกแล้วเพราะ Blast Armor นั่นเอง ในส่วน Ability นะครับทำการเรียก ultimate ขึ้นมือรีเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ รีคีห้าสิบ ยกเลิก buff แย่ของเราออกนะครับแล้วก็รับ damage เบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีเลยพร้อมกับพังไพ่ฝั่งนู้นทั้งหมดด้วย อันนี้ก็เป็นพวก UL นะซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเขาข้ามเลยนะครับ Stability เนี่ยบวก Attack Regeneration Saga Movie นะครับบวก damage หมัดใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การบาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในส่วนของ unique กันแรกกันเลยนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ย unique เราจะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว damage เบาลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จั่วไพ่เร็วขึ้นหนึ่งระดับ ค่าการ์ดในลดลง ห้า นะครับผม แล้วก็เด้งเลือดที่กระปิบกระปอยนะ แล้วก็ที่แจ่มอันนี้คือผมชอบมากๆเลยนะครับ เขาเรียกอะไรลบล้างตัวละครที่มีการลดคีย์ของเราอย่างซามาสหรือว่าปังเนี่ยไม่สามารถจะลดคีย์ของเราได้นะครับเมื่อเราทำการโจมตีแล้ว เมื่อเข้าสนามมาเรียกไพ่ขึ้นมือหนึ่งใบนะครับถ้าเกิดว่าไพ่เราเนี่ยมีสามใบหรือว่าต่ำกว่าสามใบนั่นเองดีคีสามสิบนะฝั่งนู้นเนี่ยโดน damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินาที ค่าหมัดบาสบวกขึ้นห้าค่าการ์ดฟ้าการ์ดเขียวบวกขึ้นสิบนะครับแล้วก็เด้งเลือดน้อยลงใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดว่าตัวละครนี้นะครับเข้าในสนามแล้วมีเพื่อนตายนะมันจะรี unique เกรดเต็มให้หนึ่งทีนะครับพร้อมกับเรียกไพ่ขึ้นมือให้หนึ่งใบด้วยแล้วก็ยังล้างสีให้ห้าวินาทีด้วยนะครับผมเมื่อตัวละครนี้ทำการกดหมัดหรือกดบาสเนี่ยจะรีเลือด สามเปอร์เซ็นต์ รีคีสิบ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะและการ cover change ห้าวินาทีด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถใช้งานได้ครั้งเดียวแต่ว่ามันสามารถ reset ได้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวละครแล้วเหนื่อยเว้ยเยอะจังมาในส่วนของ unique ที่สองเลยนะครับผม Cover Change Blast นั่นเองก็ต่อการฟ้านะ โดย unique มันเนี่ยสรุปให้ง่ายๆก็คือ เมื่อฝั่งนู้นทำการกดหมัดหรือการ์ดฟ้าหรือการ์ดเขียวก็ตามนะที่เป็นการพุ่งเข้ามาเนี่ยเพื่อ tackle หรือจับเรานะครับ มันจะโดน unique ทำงานนั่นเองนะอ่า unique เนี่ยสามารถทำงานได้ สาม รูปแบบนะครับหนึ่งเลยคือเราสไลด์เฉยๆนะอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรือว่ายืนนิ่งก็จะสามารถใช้ unique ได้ หรือเราปัดด้านข้างนะซ้ายกับขวาก็สามารถใช้ unique ได้เหมือนกัน หรือว่าเรารับ damage ก็สามารถใช้ unique ได้เหมือนกันนะครับ คือมันดีตรงที่ว่ามันเหมือนโกจิต้าบลูตรงนี้นะ แต่ว่ามันเป็นแค่การรับหมัดเท่านั้นเอง แล้ว unique เนี่ยสามารถต่อการ์ดฟ้าและการ์ด ultimate ได้นั่นเองนะครับผม และเมื่อตัวนี้ทำการเคาน์เตอร์ปุ๊บ มันจะสุ่มเรียก ultimate ไม่ใช่สุ่มเนี่ย มันจะเรียก ultimate เนี่ยขึ้นมือหนึ่งใบเนาะ แล้วทำลายไพ่ในมือเราเนี่ยออกหนึ่งใบด้วยนะครับผม ซึ่งสามารถใช้งานได้ครั้งเดียว รีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รีคีห้าสิบ แล้วก็รีเกจลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ล้างสี สิบห้า วิสำหรับการโดน damage นะครับ ไม่ใช่ล้างสีแบบว่าให้โจมตีเขาแรงขึ้นนะ เป็นแค่เราเนี่ยล้างสีให้เราเจ็บน้อยลงนะครับ แล้วก็จั่วไพ่เร็วขึ้นหนึ่งระดับอีก สิบห้า วินาที เมื่อฝั่งนู้นเนี่ยทำการโจมตีนะด้วย Ultimate Awaken หรือว่า Rising Rush นะ ตัวละครนี้เนี่ยจะรีเลือดเพื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครั้งเดียว แล้วก็ลดเวลาในการสับตัวเพื่อนอีก สิบ วินาทีเลยนะ แล้วก็ยกเลิก buff ศัตรูด้วยนะครับผม อย่างไอโกจิต้าบลูอย่างเงี้ยมันยกเลิกด้วยนะ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถยกเลิกไอ้ Dulify Endurance มาได้หรือเปล่านะครับ มาพูดพร่ำกันมาเยอะแล้วนะฮะ โดยในส่วนของการ์ดและก็ทีมเนี่ยผมเล่นเป็น Saga for Movie นะครับผมถือว่ามันเล่นได้สนุกพอสมควร การ์ดเนี่ยผมแนะนำเป็นใบนี้มากกว่านะ แต่ว่าผมยังไปยังปั้นไม่ได้เลยนะครับ ด้วยดวงของผมแล้วเนี่ย คือใบนี้นั่นเองนะ อืม ใบของเจ้า Janemba ที่มาของกันดูดิดวงกู <laughs> อ่า ใบนี้เนี่ยบวก damage มัสบาร์แล้วก็ ultimate นะครับ ถือว่าตรง type ของมันมากๆ อีกใบนึงก็คงเป็นใบของโบลี่นะฮะ เพราะว่าใบนี้ก็แจ่มแมวไม่แพ้กันเลยนะครับ อีกใบนึงเนี่ยผมแนะนำเป็นพวกเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นใบนี้ได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มความถึกแล้วก็เพิ่ม damage หนักมากๆ อ่ะทีมก็ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวไปดูในเกมเลยนะ ว่าพี่แกจะโหดแค่ไหน
โอ้โห พี่คนนี้อย่างเท่อะ อื้อหือกดติดตามนั้นก็ กดกระดิ่งหน่อยละกัน แล้วก็ อืมเดี๋ยวแม่งฝีมือกากชิบเป่งเลย กด dislike แม่งเลยกัน โอ้ยแต่เขาหล่อว่ะ กดไลค์กัน
ก็มาในเกมแรกกันเลยนะครับผมเจอเป็นทีม UL ล้วนเลยวันนี้ผมว่า ถ้าเกิดเขาหยิบมาให้หยิบแต่ UL มานะหรือเปล่ารอดูนะครับ นั่นไงแล้วหยิบแต่ UL มาจริงๆด้วยนะ เป็นทีมเหมือน Powerful หรือว่าเป็นทีม God Key ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่ามันเป็นทีมที่ balance กันแน่นอน และจังหวะนี้คือผมใช้ unique เปิดก่อนเลยนะ ซึ่งผมพูดจริงๆนะว่าการที่เราใช้ unique เปิดก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าการใช้ unique ไปแล้วเนี่ย มันทำให้เขาสามารถเลือกตัวละครที่เราเนี่ย โดน damage ไอ้ทำ damage เบาๆแบบโรเซ่เนี้ยมันโดน damage ไม่หนักมากนะครับ ก็เลยทำได้ไม่คุ้มมาก อย่างน้อยผมก็ได้เปิดเขาก่อนครึ่งหลอดก็ถือว่าแจ่มประมาณนึงนะครับยังได้อยู่อาราเบโตบลูลงมาอย่างนี้ อื้อหือ damage โคตรแรงเลยนะฮะจังหวะนี้ก็ฟันเขาไปก่อนเลยนะครับ แล้วผม drop combo นะ อื้อฮือ จังหวะนี้สิ่งที่เราทำก็คือเหมือนกันเลยนะ คือผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนตัวนะครับ อา เปลี่ยนพิกโกโลมาเลยนะครับ พิกโกโลนี่ถือว่าเป็นตัวละครที่แก้ทางเจ้า Janemba ได้ดีมากๆเลยนะ ต่อให้พิกโกโลโดน ultimate Janemba ไปเนี่ย พิกโกโลก็ไม่ตายแน่นอนนะครับ แล้วมันก็ยังสามารถเพิ่มเลือดให้ทีม แล้วก็ยังเกิดใหม่ได้อีกนะ ถือว่า phase แรกเนี่ยเอามารับตีได้แบบเพียวๆมันๆเลยนะครับ ฮึบ แถมไล่เข้าไปอีกสองทีเลยนะ ผมเปลี่ยนเป็นนะครับ เราดูสถานการณ์ยังไงครับ แล้วผมกดน้องปังมาเลย แล้วผมกดหมัดสวนเข้าไปเลยนะครับ ผมดูสถานการณ์แล้ว อาจากนั้นเปลี่ยนเป็น Janemba แล้ว drop combo หนึ่งทีครับ ยิง blast ใส่ไปเลยนะ ทำการกดการ์ดเขียวเรียกหมัดขึ้นมือก่อนหนึ่งใบนะครับผมน่าจะฟัน damage ได้แรงพอสมควร โรเซ่เนี่ยเป็นตัวละครที่แก้ทาง Janemba ได้ดีมากๆเลยนะผมว่ามัน drop ไพ่ผมแบบว่าโหดเกินอะดูดูไพ่ผมหายหมดแล้วนะครับ จังหวะนี้คือผมคิดว่าผมน่าจะ ultimate ยัดเลยนะ เพราะว่าไม่อยากให้โรเซ่มันยื้อเกมนานนะครับยิ่งมันหลังๆมันจะเก่งด้วยอื้อฮือแล้วเหมือนเขาจะยอมมอบโรเซ่ให้ผมดีๆเลยนะครับน่ารักมากๆอ่ายิงไป ผมเป็นครั้งแรกนะที่ผมชอบเสียงตัวละครญี่ปุ่นเนี่ยมากกว่าไอ้นี่นะมากกว่าภาษาอังกฤษนะครับผมรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันพากย์ไม่ถึงอารมณ์เท่าญี่ปุ่นอะรอบนี้นะมันแบบฮิฮิอันนู้นมันกว่า <chuckles> อันนี้มันไม่มันนะ <chuckles> อะยิง blast ไปนะครับอื้อฮือแล้วโดน combo ยาวๆ combo คอมจ๊อยเลยนะครับ เรียกได้ว่าที่ ผมนี่ต้องหาไปฝึกฝึกแหละผมนี่ต้องหาไปฝึกฝีมือมาสักพักระยะหนึ่งเลยนะครับรู้สึกว่าตอนเล่นในไลฟ์นี่กระจอกมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังกระจอกเหมือนเดิมครับแต่ว่ายังพอเก่งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเฮ้ยโดนเขาตบไปก่อนนะครับดูสถานการณ์นิดหนึ่ง โอ้โฮแล้วผมปัดข้างไปแล้วด้วยจังหวะนี้นะครับ อื้อฮือโดนแน่นอนแล้วครับแล้วผมชาร์จ step โอ้โฮขนาดผมยังคิดว่าผมจะโดนเลยเนี่ยคือเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นการที่ผมไปดูคลิปฝรั่งมานะครับมันคือการชาร์จครึ่งหนึ่งนะเป็นการ cancel animation นะใครอยากเอาไปลองทำก็ไปลองทำดูนะครับตอนแรกผมนึกว่าผมจะโดนแล้ว <laughs> แม่งเอ๊ยอะตรงนี้เรามี Rising Rising เลยนะครับผมคิดว่า Janemba จะลงมาหรือเปล่าเรียบร้อยลงมาด้วยนะคือถ้าผมกด blast ลงไปเนี่ยยังไง Janemba มันก็ change มาก็โดนต่ออยู่ดีนะครับ Rising เสี่ยงเลยดีกว่าจะฆ่าเขาได้หรือเปล่านะครับ Janemba ยังไม่ได้กด main ด้วยนะเรียบร้อยนะครับแม่งเอ๊ยกดพลาดนะครับ อื้อฮือ ส่วน Janemba ก็เพิ่มเลือดมาแล้วนะครับผมการการ์ดเขียวดูสถานการณ์ก่อนยังไงครับผมชึบ อืมคุกงูเข้ามาอย่างงี้ผมจะชาร์จเอาต่อนะอึ๊บ ไม่ได้ต้องยิง blast ใส่แล้วนะครับจนนี้เดอร์จะ drop combo ระยะหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยต่อยต่อนะอืมแล้วผมปล่อยพิกโกโลโดน Rising เลยนะครับถือว่าโดนคุ้มมากเลยนะดูดิเลือดแม่งได้ผมประมาณ สองแสนเลยมั้งถ้าเกิดผมหลบได้นี่คุ้มจัดโอ้ไม่ได้นะครับร้องไห้ดีกว่า ไม่เป็นไรครับรูปเกมมันถือว่าได้เปรียบอยู่นะตัวละครเราชนะสีเขาทั้งหมดเลยนะ ในเวลาพลังแห่งเกย์จงตื่นขึ้นเออ อื้อฮือพลังโอมเกย์ขึ้นมาแล้วยังไง อื้อฮือ บลัส บัส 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 มาแล้วนะฮะ โอ้โฮ เดี๋ยวไพ่น่าเกลียดมาก ไพ่แม่งมาสี่ใบเลยครับ ตอนนี้ผมต้อง cancel ก่อน อ้าว แล้วเขายิง blast พอดีนะครับ ถือว่าโชคดีของเรามากๆ ฆ่าเขาตายเลยนะ ฮึบ ดูสถานการณ์ อ้าว แล้วการ์ดเขียวมาอย่างงี้ แจ่มแมวเดียวพี่เข้าไปต่อยหน้าเลยแบบไม่ต้องรีรอแล้วชักปลั๊กหนีไปเลยนะ แพ้เจ้า Piccolo Emo ของผม ทีมถัดมาเป็นทีม Saga Movie นะครับผม buff สีเขียวล้วนมาเลยนะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเอาเจ้า Grandma หนึ่งที่เป็นสีเขียวตัวเก่ามาเล่นด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่เก่งนะ ปึ๊บ ปัดหลบก่อนนะครับ ดูสถานการณ์ เรียบร้อยปัดข้างนะผมได้ต่อยต่อเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมควรจะ drop combo นะ ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดได้แล้วนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะควรจะ drop อะไรดีนะ ก็เลยเผลอกดหมัดไปเลยนะครับ พลาดมาก การกดการเขียวดูสถานการณ์อีกรอบนึงเลยนะครับ อืม หลบแถบไปก่อนเรียบร้อยแล้วปัดหลบได้นะครับผม จังหวะนี้คิดยังไงก็ต้องเอาเจ้าไอ้นั่นลงมาหรือเปล่านะ อ้าว Android อะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ main Piccolo เนี่ยผมจะกดในกรณีที่เพื่อนเราลดหรือว่าผมต้องการจะต่อ combo จริงๆอะนะ จังหวะนี้คิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นน้อง โอ้โฮ ไม่เปลี่ยนมากด main เลยเนี่ย แล้วต่อด้วยการฟ้าเลยนะครับ คือผมเนี่ยตอนนี้รู้สึกจะรีบกด main ไปหน่อยนะ เพราะ main ผมไว้เพิ่มเลือดมากกว่านะ การการ์ดเขียวลดคีฝั่งนู้นเลยนะครับ จะได้รีคีไม่ขึ้นรัวๆนะครับ อื้อฮือ ดูสถานการณ์ได้เยอะ กด main อีกรอบนึงดูสถานการณ์ตรงหน้าอีกทีนึงนะครับ ปัดข้างนิดนึงครับผม อา เกิดการ์ดเขียวอีกรอบนึง คือผมกะไอ้คีแม่งไม่เหลือเล่นเลยนะครับ แล้วก็รีคีไม่ขึ้นด้วยนะ อ้าว จังหวะนี้ผมการ์ดฟ้าเลยนะครับ ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะ น่าจะได้สักครึ่งหลอดนะผมว่า อื้อฮือ ประมาณนั้นจริงๆด้วย ยังไงดีครับ ทำการ blast เข้าไปเลยนะครับผม อืม แล้วมันแอคนะเกมมาหนึ่ง ปึ๊บ แท็บไปก่อนนะครับ หยุดสถานการณ์ไว้ก่อน ปึ๊บ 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 เปลี่ยนตัว โอ้โฮ เขาปัดหลบได้อย่างสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลยนะครับ จังหวะนี้ผมเปลี่ยนเป็นน้องปังมาเลยนะครับ ในใจก็คิดว่า เอ๊ะ ไม่น่าจะเปลี่ยนเป็นแกมมาลงมาหรอกนะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาพอดีแล้วมันเป็นหมัดพอดีนะ ถือว่าโชคดีของเรามากเลยนะครับ เปลี่ยนดูสถานการณ์เรียบร้อยนะ จังหวะนี้คือฟันแกมมาแรงมากๆ ผมนี่คือรีบฟันเขาให้ได้เร็วมากที่สุดเลยนะครับ จะได้ฆ่าเขาปิดชีพไวๆนะ หวังว่าไอ้เจ้านั่นจะมาไม่ทัน แล้วมันมาไม่ทันจริงนะ ไอ้ก้ามันผมลืมชื่อแม่งไปแล้ว มาเจนต้า เออ คือปัดหลบไปได้กดการเขียวดูสถานการณ์เพิ่มนะ เปลี่ยนพิกาโลเลยนะครับ อื้อฮือ ฮึจืบ เรียบร้อยครับผมได้เราโจมตีต่อแล้ว damage ที่ผมทำนี่ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะ ผมทำ damage ได้ค่อนข้างแจ่มเลย โอ้โฮ แล้วชักปลั๊กหนีไปเลยครับ ตัวแบกเขาตายไปแล้วไง ทีมถัดมาก็เหมือนเจอทีม เอ่อ ไฮบริดไซย่านะ แต่ว่าตัวละคร buff นี่ก็คือเป็นตัวเซงไคเพียวๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ ดูสถานการณ์นิดนึงว่ายังไงฮะ อ้าว แล้วเขาหมัดเข้ามาอย่างงี้สวยงามเลยนะครับ ผมคิดว่ายังไงทังก็ต้องลงมาแน่นะ แต่ว่าเราเนี่ยมีแถบ cover chain ห้าวินาทีเองนะ งั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตีไปเรื่อยไม่ต้องรีบ สวย อะ ตีต่อนะครับ เหมือนจะปิงด้วยนะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมกดอะไรไม่ออกนะครับ ทำให้จังหวะมันเสียไปนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ คืออาจจะได้ไพ่สักใบหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าผมกดชาร์จติดแบบเมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะ มาดูสถานการณ์แถบไล่ไปก่อนเลย เปลี่ยนตัวแล้วกด main เลยนะ ดูสถานการณ์เพิ่มเติมนะครับผม ฮึบ โอ้โห เดี๋ยวเข้ามาใกล้มาก แต่ไม่เป็นไร damage นี่คือขี้กระจิ๋วกระหริวริวมากเลยนะครับ ตัวละครนี้มันยังไม่แข่งใครด้วยนะ แล้วผม cover change เลยนะ ยอมแพ้สี่ได้ต่อ combo จบได้ก็ถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับ ไป อื้อฮือ ทำ damage ก็ถือว่าเยี่ยมพอสมควรนะ แล้วการ์ดเขียวมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ต้องระบายออกบ้างนะครับผม เอาออกสักใบสองใบนะ คือผมอยากเก็บไว้ให้ Janemba เนี่ยมันเอาไว้ใช้นะ จะเรียกการ์ดหมัดขึ้นมาใช้นั่นเองนะครับ บาไล่ไปก่อนเลยนะ อื้อฮือ เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้คือเราได้ combo แล้วนะ เปลี่ยนเป็น Janemba แล้วลงมาฟันเบย คิดว่าต่อให้ทั้งลงมาก็ไม่น่าจะมีปัญหากับเรามากนะครับ ฟัน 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 โอ้โห โกหังมาต่อว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ Janemba เรียกการ์ดเขียวขึ้นมืออีกหนึ่งใบฟืบ ไปฟันต่อเลยนะครับ กดการ์ดเขียวอีกรอบไหมนะฮะ นั้นเรียกหมัดอีกรอบนึงครับผม ฟืบ เมื่อกี้พูดผิด ตาย ก็ทั้งมาแล้วนะผม หมดเวลาพอดีเลย น่าเสียดายจริง ต่อการ์ดฟ้าไหมฮะ ทั้งไม่ต่อนะครับผม เราดูสถานการณ์ยังไง อื้อหือ แล้วผมยืนดูสถานการณ์นะฮะ แล้วเขาการ์ดเขียวรีการ์ดมาแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าบาสขึ้นมือกี่ใบนะ แต่ผมคิดว่า โอ้โห ต้องเชแล้วนะ เดี๋ยวจะเจ็บหนักนะครับ ในเวลาจังหวะพิกโกโลเนี่ย use main แล้วนะครับผม อย่างน้อยเพิ่มเลือดมาติ่มนึงก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ตอนหลังมันจะซวยได้นะ เพราะว่าโกฮังเขาก็มีตายเกิดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตอนหลังมันจะแรงเอา อื้อหือ แล้วผมโดนต่อยรัวๆเลยจังหวะนี้ แล้วเขา drop combo นะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้หยุด combo ผมไว้นะ อืม มัน cover change เอง โกฮังก็เกิดขึ้นมาแล้วนะ ไพ่ใบถัดมาที่มันจะมาเนี่ย ผมขอให้เป็นโกฮังตัวนี้ไม่งโอคุณสาวนะ ซึ่งสองตัวนี้มันควรจะมีไพ่แล้วนะครับ พิกโกโลนี่ไม่ต้องรีบมาเลยนะ ผมว่าแม่งยังเก่งอยู่เลยนะครับตอนนี้ ยังไงดีฮะ อื้อหือ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าว แล้วเขาการ์ดเขียวนะฮะ เราถอยออกมาแล้วยิง blast ใส่เลยนะครับ แล้วเขา Rising ไงนะ ผมคิดผมปัดหลบได้ เอ้า ไม่ทันเหรอเนี่ย เหมือนจังหวะไม่พอดีนะครับผม เหมือนเขาจะเห็นว่าผมกดอะไรมานะ เขาน่าจะวัดใจแล้วนะครับ อื้อหือ กดผิดด้วยปังลงไปสู่ขิดเลยนะ พอเตะลูก เออ ก็ตายไปแล้ว น้องปังเราตายแล้ว น้องปังก็ตายนะ ตานี้น้องปังก็ยังตายอีกนะ เป็นอะไรกับน้องปังกันมากไหมเนี่ย แล้วผมทำการแท็บเข้าไปเลยนะครับผม ดูสถานการณ์ให้พื้นกดหมัดต่อยเลยนะ ไม่รีรอไม่ลีลาเลยนะครับ เปลี่ยนตัวละครแล้วโจมตีต่อเลยครับ ไม่เกรงใจผู้ใดทั้งนั้นนะฮะ จังหวะนี้ยิง blasting ไปเลยนะครับ เหมือนเขาจะไม่ยอมเอาทั้งมาใช้ unique เลยนะ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยครับ จังหวะนี้คือผม Special Move เลย ทั้งน่าจะต้องมาแล้ว นั่นไงมามาจริงด้วยนะครับ เหมือนเขาจะกลัวทั้งเนี่ยเสียเลือดเยอะเกินไปมากๆเลยนะ ผมทำการแท็บได้ไปอีกทีนึงครับ ปุ๊บปุ๊บอีกทีนึง เอ้ย พอแล้วนะครับ ตลกมากไปก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวจะแพ้ได้นะ เย้ย ไม่ได้ใช้ unique เลยนะครับ รอปัดข้างเรียบร้อยนะ ไม่มีตัวไหน cover change ได้ด้วยนะครับ ทีมเขาเนี่ย ตีได้อย่างสบายใจนะ สบายอุราเลยครับ ยิงไปต่อ วันนี้ผมเลือกยิง Blast ต่อเลยครับ คือถ้าเขาเชมาเนี่ยผมก็ได้เปลี่ยนตัวด้วยนะ ฮึบ อืม สวย โอ้โฮ ไม่ปัดข้างนะครับ จังหวะนี้คือต้องรอ Rising ไม่ก็รอรีเกจหลบนะ แล้วเกจหลบผมแม่งเหลือประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ชิบหายเอ้ย ลุงนี้ผมรออีกหน่อยดีกว่านะครับ ไม่งั้นก็ได้หลบ combo เขาแล้วก็ต่อ combo เขาได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียพิกโกโลนั่นเองนะ พลาดมาก ตอนสถานการณ์ตอนนี้ อื้อฮือ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาต้องทะลึ่งกดการ์ดฟ้าแน่นอนนะ ผมจะล่อให้เขากดการ์ดฟ้าทิ้งก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องกดอะผมว่าด้วยความที่ อ้าว แล้วหมัดมานะครับ ถือว่า อะไรชักปลั๊กหนีแล้วแพ้พิกโกโลอีโมผมนี่มันไม่ไหวจริงอะทีมนี้ ทีมถัดมาก็ โอ้โฮ ทีม Regeneration สุดตึงเลยนะครับ มีเซนไคหนึ่งตัวที่เหลือก็เป็นตัวบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะนะ ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนยังไงนะ ถอยหลังมาดูนะ หือชาร์จ คือชาร์จเรียบร้อยเขาถึงโดนเลยนะฮะ จังหวะนี้คือผมน่าจะต้องเปลี่ยนเป็น Janemba แล้วนะครับ ถ้าเกิดเขากดหมัดเข้ามาเนี่ย ก็ยังได้ ultimate กลับไปนะ อ้าว แล้วหยุด combo ทันทีเลยนะครับ สวยงาม แล้วผม tap เข้าไปก็กดหมัดต่อเลยนะครับ อื้อฮือ แล้วบูมันหลบ เอ พี วี ได้เลยนะ จังหวะนี้คือต้องดูสถานการณ์ดีนะครับว่าจะพิกโกโลลงเมื่อไหร่นะครับ แล้วการ์ดเขียวมาโอ้ย โดนผลักแล้วนะ แล้วเหมือนไพ่มันจะหมดไง มันกดอะไรต่อไม่ได้ครับผม ถ้ามันกดต่อมันจะโดนผมล่อให้นะ จังหวะนี้คือ Cover Change แล้วก็หมดแล้วนะครับ ทำการการ์ดฟ้าไปเลยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเอาเซลล์ลงมานะ เอาเป็น Janemba ลงมาก็ไม่เป็นไรครับโดนอยู่ กด main ก่อนเลยจังหวะนี้ ได้การ์ดเขียวยับยั้งการชั่งใจของเขาไว้ <laughs> ปะชิว การแท็บไล่ไปก่อนนะครับ ยังไงเสียหลบไหม โอ้โห ไม่เสียหลบด้วยนะครับ โอ้โห ผมรออีกจังหวะหนึ่งนะ กด main ดูสถานการณ์ยังไงดีฮะ กดหมัดทิ้งไว้เรียบร้อยนะครับผม ผมมันเรียบร้อยไม่ใช่เขาแล้ว อ้อ โดนยิงเรียบร้อยเลยครับผม แต่ไม่เป็นไรนะ เนื่องจากว่าเราชนะสี่นะครับ แล้วพิกโกโลที่ผมเอามาเนี่ยก็เพราะว่าสาเหตุนี้เลยนะ เอามาโดน ultimate เพียวๆเลยนะครับ ยังไงมันก็รอดอยู่แล้วอะ อื้อฮือ เรียบร้อยพลังชาร์จเลยนะ เฮ้ย มา เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปสั้นสำหรับตัวที่เอาไว้แก้ทาง Janemba ให้ครับ เนื่องจากผมคิดว่ามีหลายคอมเมนต์ที่ถามเข้ามานะว่าตัวไหนแก้ทาง Janemba ได้ดีบ้างนะครับ มาเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้นะ น่าจะมีอยู่ สี่ห้า ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวลองให้นะ จังหวะนี้ผมก็โดน damage นะ เอ้ย ผมก็ได้ทำ damage ไปบ้างแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็เริ่มคิดแล้วนะว่าเราจะกด main ดีไหมนะครับ เพื่อเรียกยูนี้ของเราขึ้นมานะ อ่า แล้วกดเลยนะครับ ultimate ใส่เลยนะ คิดว่าเซลล์น่าจะมาหรือเปล่านะครับ อื้อหือ หรือว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนตัวไปก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าบูเนี่ยตายแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ดูสถานการณ์นิดนึงนะ เอ้ย แล้วผมกดการ์ดเขียวเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยผม พี วี นะ ที่จริงผมโจมตีกลับได้นะครับ แล้วผมแท็บไล่เอาแล้วต่อยต่อต้านหมัดกันเพลินๆเลยนะ ฮึบ อื้อหือ เก้าหกสอง เขา แปดห้าแปด โอ้โห ถือว่าโชคดีของเรานะครับ แล้ว Janemba ของเขาเนี่ยมัน Cover Change Blast ด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะ change มาหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่เสี่ยงนะ เพราะงั้นผมเอาเลยกันนะครับ อื้อหือ และเซลล์มันก็จะอบัสกรรมผมแล้วนะฮะ มันก็อ้วก Android สิบแปด ออกมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ คือเซลล์เนี่ยผมว่ามันน่ารำคาญมากตอนมันตายเนี่ย มันล็อกห้ามเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ แล้วตอนมันทับห้าม Rising อ่ะดูดิ damage แม่งแรงเวอร์เลยนะครับ คือผมก็ต้องเข้มดูสถานการณ์นิดนึง แล้วการหมัดสวนกันเข้าไปนะดูสถานการณ์อีกแล้วนะครับ รอยังไงฮะ รอให้ผมรอสุดระยะตายเลยครับผม Janemba ของผม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ อ้าว แล้วผมโจมตีด้วย Blast แทนนะ แล้วเรามี Rising ด้วย Rising ครับ รออะไรฮะ ไม่ต่อยต่อนะครับ ไม่อยากจะเพิ่มความเสี่ยงให้ชีวิตของผมไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ ก็คาดหวังให้เขาตายนะ เยี่ยมไปเลย ถีบแม่งเลยครับ อื้อเตะอีกทีนึงเอวหวานนะ Janemba นี่ถือว่าเป็นตัวละครที่เอวสวยสุดในเกมนะเนี่ย ชนะด้วยพิกโกโลอีกแล้วนะแม่งเอ้ย ก็จบแล้วสำหรับในคลิปวันนี้นั่นเองนะ ใครอยากลองเอาทีมนี้ไปเล่นก็ลองดูได้นะ แล้วก็แล้วก็ใครที่ชอบเมนว่าได้ตั้งแต่โลหนึ่งเนี่ยอ๋อพอดีผมก็ได้แล้วเหมือนกันนะฮะฮิ